เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้เพื่อสันติภาพ ร่วมสนับสนุนผู้หญิงส่งเสียงอย่างมีพลังโดย ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือศอบต.ฝ่ายส่งเสริมและเผยแพร่ สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี เครือข่ายผู้หญิงภาคประชาสังคม เพื่อสันติภาพชายแดนใต้
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ช่วงเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้เพื่อสันติภาพ คุณผู้ชมคะ วันนี้เรายังคงติดตามเรื่องราวของการทำแผนที่เดินทางสันติภาพ หรือ Road Map ที่ร่วมกันจัดทำโดยสภาประชาสังคมชายแดนใต้ ณ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะ ในการจัดทำแผนที่เดินทางสันติภาพนี้ ประชาชนทุกคนทุกภาคส่วน ล้วนมีสิทธิ์มีเสียงในการนำเสนอความต้องการด้วยตนเอง และผ่านตัวแทนของชุมชน หน่วยงานและองค์กรต่างๆ ที่จะช่วยทำให้แผ่นดินแห่งนี้เกิดสันติภาพที่แท้จริงค่ะ
คือสองฝั่งอาจจะมาเจอกันโดยที่ไม่ได้เป็นทางการหรือว่าไม่มีใครรู้ก็ได้
สันติภาพในมุมมองของเรานี่ก็คือว่า เราจะมองเป็นบนพื้นฐานของอิสลามเป็นหลัก ผมเองเวลา เจอกับพี่น้องต่างศาสนิกผมเป็นมุสลิมนะฮะเขาก็ถามว่าทำไมอิสลามโหด ทำไมอิสลามต้องใช้ระบบเผาฆ่าตัดคอผมว่าจริงๆไม่ใช่ จริงๆไม่ใช่ระบบ อิสลามนี่เขามีเงื่อนไขการจะทำสงครามเมื่อถูกรุกราน หนึ่งสอง ถูกไล่ออกจากบ้านตัวเองจะเหมือนปาเลสไตน์ปัจจุบันปาเลสไตน์ใช่ไหมถูก อิสราเอลขับออกจากบ้านเขาก็ต้องต่อสู้เพื่อให้ดินแดนคืนมา หรือ สามก็คือไม่ได้รับความยุติธรรม ในบ้านเราเนี่ยอาจจะเข้าในข้อ3เนี่ยนะ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ผมคิดว่าเราในฐานะที่ชนส่วนใหญ่ในพื้นที่นี้ 80% เป็นมุสลิมเนี่ยเราจะต้องใช้บรรทัดฐานของศาสนา ถ้าเราใช้บรรทัดฐานของศาสนาเนี่ยมันจะทำให้ง่ายในการที่จะ นำไปสู่สันติภาพได้ ถ้าเรามองในมิติของศาสนามันไม่ได้เป็นปัญหาเลยในสามจังหวัดคนพุทธมุสลิมก็จะอยู่กันได้เขาไม่ได้มีคอนฟ lict เรื่องศาสนา แต่มันมีคอนฟ lict ระหว่างอำนาจรัฐ กับประชาชน
ก็เราก็มีความหวังว่าสงครามและความขัดแย้ง แล้วก็ออกมาด้วยสันติภาพสันติภาพคือหนทางสุดท้าย ถ้าไม่มีการพูดคุยสันติภาพก็คือสงครามต่อไป งั้นสิ่งที่เราอยากจะเห็นก็คือ สันติภาพสันติภาพนี้คือจะต้องให้รายละเอียดเยอะ ความเข้าใจต่อเรื่องสันติภาพไม่ใช่แค่หยุดยิงไม่ใช่แต่ว่ามันมีรายละเอียดมากกว่านั้นนะครับ สำหรับตัวเองได้ทำหน้าที่ในฐานะเป็นสื่อนะคือเรามีวิทยุรายการวิทยุเราก็อธิบายนะฮะว่าสันติภาพนี่มันคืออะไร ในมิติของศาสนานะอิสลามเนี่ยในมิติของปัญหาที่มันเกิดขึ้นซึ่งอาจจะมีเรื่องของ ทางการเมืองเรื่องของ กฎหมายนะว่าแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย สันติภาพในมิติของศาสนาคือเรื่องจะต้องสนับสนุนให้เกิดสันติภาพนี่เป็นวาญิบนี่เป็นข้อบัญญัตินะฮะ
ด้วยตัวของพี่ยาเองในการขับเคลื่อนกระบวนการสันติภาพเป็นจิ๊กซอว์เล็กๆจิ๊กซอว์หนึ่งในการสร้างกระบวนการการมีส่วนร่วมในฐานะที่เป็นพี่น้องไทยพุทธเนาะก็คือ การที่จะทำให้พี่น้องเข้า อยู่ร่วมกัน อย่างมีความสุข หรือว่ามองในเรื่องของกระบวนการสันติภาพนี่ก็คือการกินอิ่มนอนหลับอยู่ดีมีสุขอย่างเงี้ยในมิติของชาวบ้านที่ชาวบ้านพูดคุย
ก็สำหรับสันติภาพในมุมมองของพี่นะพี่คิดว่าสันติภาพเป็นสิ่งที่สวยงามแล้วก็สันติภาพ คิดว่าเราน่าจะสำหรับผู้หญิงคิดว่าผู้หญิงไม่เอาความรุนแรงอยู่แล้วอะค่ะยังไงก็ ถ้าลดความรุนแรงได้สันติภาพก็จะเกิดขึ้นมาค่ะ ความไม่เข้าใจกันเราก็ต้องใช้วิธีการสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นได้โดยการพูดคุยกันเจรจากันพี่คิดว่าการสร้างสันติภาพเกิดขึ้นได้ด้วยการพูดคุยอะค่ะ
แผนที่เดินทางสันติภาพหรือ Road Map มีข้อเสนอต่อประชาชนว่าประชาชนควรเรียนรู้ติดตามและตรวจสอบกระบวนการสันติภาพให้เท่าทันครอบคลุมทุกด้านประชาชนต้องกระตือรือร้นในการเข้ามีส่วนร่วมในการกำหนดทิศทางของการสร้างสันติภาพด้วยตัวของประชาชนเองประชาชนควรสร้างและเปิดพื้นที่การพูดคุยและเชื่อมโยงกับภาคประชาสังคมและประชาชนควรเตรียมความพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรค่ะ คุณผู้ชมคะบทบาทขององค์กรภาคประชาสังคมชายแดนใต้นักวิชาการและนักศึกษาต่างทำงานหนุนเสริมเพื่อสร้างสันติภาพในพื้นที่ค่ะเพราะทุกคนต่างอยากเห็นสันติภาพเกิดขึ้นณปลายทางแต่ระหว่างทางนี้ประชาชนอย่างเราเราก็มีส่วนร่วมในกระบวนการสร้างสันติภาพในพื้นที่ได้เช่นกันค่ะพบกับช่วงเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้เพื่อสันติภาพได้ใหม่ในตอนต่อไปอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบารอกาตุฮ์